มาทางนี้ลูกแม่
สวัสดีครับ FC บ่าวครูคนรักช้างนะครับ ตอนนี้ขบวนกฐิน ช้างนะครับ ของพี่น้องเราชาวจังหวัดสุรินทร์ นะครับได้จัดขึ้นที่ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ ขบวนนั้นกำลังจะเคลื่อนที่แล้วนะครับ ก็จะมีน้องๆชุด นักเรียนวิชาทหารนะครับนั่นคือรด.นี้เป็นชุดขบวนนะครับ ซึ่งเป็นขบวนนำหน้านะครับ ตามด้วย องค์พระพุทธรูปนะครับ หรือ เป็นรูปเหมือนนะครับ พระพุทธชินราชนั่นเองนะครับในขบวนนี้ ต่อด้วยพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นขบวนแขก VIP นะครับ ก็จะเป็นขบวนนั้นเป็นขบวน
เดินเรื่อยๆเลยครับจับคู่กันแล้วก็เดินเรื่อยๆเลยครับ
แขก VIP นะครับ นี่ครับได้นั่งบนหลังช้างนะครับ เพื่อในการแห่
ช้าง
ขบวนกฐินช้างนะครับ
แขก VIP ครับเดินจับคู่นะครับเดินจับคู่กันมาเลยนะครับจะได้สวยนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ ของพี่สุนคตนะครับได้กำกับ
ของพี่มาเดิน คู่เลยจับคู่เลยครับพี่จะได้สวย
นะครับ ก็นั้นจะได้ให้เดินจับคู่นะครับ เพื่อช้างนั้นจะได้สวยงามในเวลาการเข้าริ้วขบวน
สวยมาก
นะครับ โดยนะครับท่านแขก VIP นะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมทำบุญ นะครับ ในงานกฐินครั้งนี้นะครับ บรรยากาศอาจจะร้อนแต่ว่าก็เย็นไปด้วยบรรยากาศของบุญงานกฐินนะครับ ก็เป็นกฐินถิ่นช้างใหญ่ ของพี่น้องเราชาวจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับ
ดูคนช้างยิ้มนะครับมีช่างภาพอยู่ด้านล่างนะครับยิ้มนะครับ ควานยิ้มด้วย
ควาน ดูนะครับ เป็นขบวนช้างอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในการแห่กฐิน นี่เป็นแขก VIP นะครับ
แม่ท่านไหนนะครับ อยากช่วยเป็นค่าอาหารช้างนะครับให้ทิปควานได้นะครับเนาะพี่น้องควานก็จะไปซื้อเป็นอาหารให้ช้างนะครับเนาะ
นะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่นะครับ กำกับควบคุมดูแลในการเดินแถวนะครับเพื่อความสวยงาม
เดินคู่กันเนาะเดินคู่กันคนไหนเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้ดูเด้อ
นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ในการจะริ้วขบวน ดูนะครับ ก็นี่ครับเป็นความยิ่งใหญ่อลังการ ของพี่น้องเราชาวจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ได้มีโอกาสต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ โดยช้าง นะครับ ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง ก็ได้เดินทางมาร่วมทำบุญนะครับ ก็ถือว่าเป็นแขก VIP นะครับ สำหรับงานในครั้งนี้ ช้างนับ เป็นร้อยเชือกนะครับ ที่นำมาต้อนรับแขกนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาว ต่างชาติแล้วก็พี่น้องเราชาวไทยนั่นเองนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลัง เดินอยู่ในขบวนนะครับ อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่เป็นกฐินช้าง ก็ขบวนนี้จะแห่ไปที่ลานวัฒนธรรมก็คือศูนย์โคชศึกษานั่นเอง งานนะครับนี่ เป็นท่านแขก VIP นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นจุดที่พักบริการของ น้องช้างนะครับซึ่งอากาศวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนพอเห็นน้ำนี่ไม่ได้เลยครับเล่นหมดทั้งทางแล้วนี่เป็นขบวนกฐินช้างนะครับ นี่ควานก็ร้อนช้างก็ร้อนเช่นเดียวกัน นะครับนี่เป็น ขบวนกฐินช้างนะครับ นี่เรามาชมความน่ารักของน้องๆนะครับ นี่ครับเป็นขบวนอย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นขบวนกฐินช้างนั่นเอง เรามาดูน้องนโมนี่ครับน้องนโมก็มาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมมาครับมาร่วมคร บขอบคุณครับขอบคุณพ่อหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องนโมครับโอ้โหนี่โอ้โหน่ารักมากนะครับชม พ่อควานของเรา น้องนโม ดูครับขบวน เจอน้ำไม่แน่ใจว่าน้ำนั้นเหลือหรือเปล่านะครับ นี่เป็น องค์กฐินนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของ ช้างแห่องค์กฐิน นะครับของพี่น้องเราชาว ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ เป็นงานประจำปีนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ
ไปล้อมไ
นี่กำลังเป็น ขบวนแห่นะครับ ซึ่งด้านหน้านี้จะเป็นนางรำนะครับ ที่เราได้ยินเสียงดนตรีอยู่ในขณะนี้นะครับ
เห็นบ่เยอะแยะเลย เปอร์ สั่งหลายบ่เห็นสั่งหลายบ่นี่ บ่เรียกแถวมาสองแถวนี่
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
แจ้งจุดแจ้งร้อนไหม โอ้ ร้อนมาก เต่าครับ